มาถึงช่วงเวลานี้นะคะ คลินิกสัตว์เลี้ยงค่ะ วันนี้ยังเปิดอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการชุมนุมนะคะ ที่อนุสาวรีย์ชัย เรายังเปิดคลินิกอยู่ค่ะคุณผู้ฟังที่มีคำถามนะคะ เชิญได้ที่ หนึ่งหกสี่สี่ ค่ะ พบกับนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีนะคะ ท่านเป็นรองประธานมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทย และเป็นเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ของคลินิกนะคะ ศูนย์สอง สองห้าแปด หกเจ็ดห้าหนึ่ง มาติดตามกันได้เลยค่ะ
FM 91 คลินิกสัตว์เลี้ยง
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ต่อเนื่องนะคะ เรื่องโรคไตค่ะ เชิญเลยค่ะคุณหมอคะ
ครับ เรื่องโรคไตคุยมาสองรอบแล้วนะครับสองสองครั้งนะครับ
ค่ะ
คุยถึงว่าโอเค ปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากอะไร
อืม
นะครับ แล้วจะอาการโรคไตเนี่ยจะสังเกตยังไง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งหมอก็สรุปว่าอาการของโรคไตเนี่ย มันสังเกตยาก
อืม
จริงๆแล้วไตไอ้ไอ้โรคไตเนี่ยนะครับ มันเกิดจากปัญหาอันอื่นนะครับ ซึ่งเกิดจากเจ้าของปล่อยปละละเลย
อืม
นะครับ เช่นให้เขาป่วยนานเกินไป ให้
ค่ะ
ทำให้เขาขาดน้ำขาดอาหารแล้วมันก็เลยเกิดโรคไต
อืม
หรือไม่นั้นเนี่ยเจ้าของโอเคอ่ามัวแต่เอาน้ำปลามาใส่ข้าวแล้วให้ให้ให้แมวกินให้สุนัขกิน
อืม ค่ะ
แทนที่จะใส่เนื้อปลาหรือว่าใส่เนื้อหมูให้มันกินนะครับพอมันกินเกลือแล้วก็มีกลิ่นน้ำปลาเอ่อมันมันก็อาจจะติดรสชาตินะครับ
อืม
ความเค็มเอ่อกับกับรสน้ำปลาและกินก็ไปเรื่อยๆนานๆเข้าเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้เกิดโรคไต
อืม
คนบอกว่า เอ้ย แมวแมวเขาอ่ากินแบบนี้มามาเป็นมามาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วโรคไตเนี่ย เวลามันเกิดเนี่ย มันไม่ได้มันมันไม่ได้เกิดทันที
อืม
แล้วเขาถึงบอกว่ามันเป็นโรคเรื้อรัง
ค่ะ
นะครับอ่านานๆเข้าเนี่ยนะครับอ่ามันอาจจะปีอาจจะกินอยู่ประมาณสักปีสองปีมันก็เริ่ม
อืม
แล้วก็เริ่มแสดงอาการก็คือตาย
ค่ะ อืม
ครับ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยที่หมอจะคุยก็คือเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย
อืม ค่ะ
นะครับ ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับอ่าก่อให้เกิดโรคไต ซึ่งหมอพูดเข้า
อืม
ว่าอย่างตัวอย่างก็คือเรื่องโควิด ที่เมื่อกี้
อืม
ที่ข่าวที่แล้วที่หมอเล่าให้ฟังว่ามีผู้ว่าท่านหนึ่งนะครับท่านติดโควิด
ค่ะ
ปรากฏว่าโอเคขนาดนั้นเข้าโรงพยาบาลเร็ว
อืม
นะมีหมอดูแลใกล้ชิดอย่างรวดเร็ว
อืม ค่ะ
นะครับยังเกิดปัญหาเรื่องไตวาย
อืม
นะครับถ้าอยู่ในโรงพยาบาลในคนเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างพร้อมยาก็พร้อม นะครับโอเค พอเขามีการตรวจเลือดทุกวัน นะครับตรวจแล้วพบว่าโอเคไตเริ่มวายแบบเฉียบพลัน นะครับเขาก็เอาเข้าฟอกเลือด
อืม
เอาของเสียออกเอาอะไรออกแล้วก็ประคองไตจนกระทั่งไตมา
ค่ะ
ทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ
อืม
นั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่สิ่งที่ต้องทำซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้แพงเยอะมาก นะครับ
อืม
แมวเองหรือว่าสุนัขเองเนี่ยนะครับ เจ้าของยอมจ่ายในในในราคาเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าโอเคทุกวันเจาะมีการเจาะเลือดตรวจแลบบางทีบางวันอาจจะเจาะสองครั้งสามครั้ง นะครับและปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือในแมวเองเนี่ย เลือดมันมีอยู่นิดเดียว
อืม
ครับเราไม่สามารถเจาะออกมาเยอะแยะแบบคนเจาะมาเจาะมาทีนึงอย่างน้อยก็ต้องครึ่งซีซีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แมวตัวหนึ่งมันมีเลือดอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักตัว นะครับ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นแมวตัวหนึ่งมีเลือดอยู่แค่ประมาณสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยซีซีเองมีอยู่นิดเดียว
ค่ะ
เจาะออกมาแบบนั้นเนี่ยนะครับแล้วประกอบกับแมวแมวหมามันไม่กินอาหารเนี่ย
อืม
มันเอาอะไรไปสร้างเม็ดเลือดแดงมันก็สร้างไม่ได้มันก็ตาย นะครับนั่นนั่นนั่นคือนั่นคือปัญหาใหญ่แล้วก็เวลาตรวจเลือดทีหนึ่งเนี่ยนะครับโอเคเราเขาไม่ได้ตรวจก็ไม่ได้ตรวจเฉพาะครีเอตินีนตัวเดียวเขาตรวจ
ค่ะ
ยู เอ็น ก็คือบัตรยูเรียไนโตรเจนตรวจการทำงานของตับตรวจการทำงานของของตับอ่อนนะครับหรือว่าตรวจอย่างอื่นที่ที่ตรวจเบาหวานเพราะว่าเวลามีปัญหาที่ไตแล้วเนี่ย นะครับมันควบคุมน้ำตาลไม่ได้ค่าค่าน้ำตาลเลือดมันจะขึ้นมาสูง
อืม ค่ะ
พอค่าน้ำตาลในเลือดมันสูงเนี่ยนะครับมันทำให้แบคทีเรียหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเจริญเติบโตเพราะว่าร่างกาย
อืม
ควบคุมระบบไม่ได้
ค่ะ
นะครับนะนั่นนั่นนั่นคือนั่นคือปัญหาใหญ่พอสมควรนะครับว่า
อืม
ในสัตว์เนี่ยเราไม่สามารถ เจาะเลือดหรือว่าดู ดูแลได้ได้เยอะเท่ากับในในคนทำ
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าทำแต่ถ้าทำอย่างน้อยเนี่ยเจาะเลือดวันละสองครั้งเนี่ยนะครับ ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะนะครับค่าใช้
อืม
จ่ายสองพัน สองพันห้าขึ้นไป
อื้อฮือ <chuckles>
แค่เจาะเลือด ค่ารักษา
ค่ะ
งั้น
อืม
เราเราจ่ายจ่ายไหวไหมแมวหนึ่งตัวเนี่ยนะครับไปเข้าโรงพยาบาลแพงๆหรือว่าเข้า
ค่ะ อืม
ที่มีอุปกรณ์พร้อมเนี่ย
ค่ะ
ยอมไหมวันละประมาณ ห้าพัน บาท
โอ้โฮ
มันไม่มันไม่ได้แตกต่างกันในคนจริงๆแล้วถ้าเทียบถ้าเทียบกับเด็ก
ค่ะ
เด็กเล็กหนึ่งคนเนี่ยเวลาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
อืม
ไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยโอเควันหนึ่งหมอว่าไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น
อืม
นะครับเพราะว่าต้องมีค่าป้อนอาหารค่าอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด
ค่ะ
นะแต่ว่าโอเคในแมวเนี่ยหมอว่าโดนอย่างน้อยประมาณ ห้าพัน ขึ้นไป
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เขาป่วย ป่วยนะ
อืม
นะครับอย่างพวก
ค่ะ
แมวที่เป็นไข้หวัดใหญ่ในแมวเนี่ย นะครับแล้วปล่อยให้น้ำมูกน้ำตาเคลอะไปหมดหรือปากลอกหมดแล้วเนี่ยนะครับ แล้วผอมแห้งเอาไปเข้าโรงพยาบาล นะครับหรือเอาไปเข้าตามคลินิก นะครับวันนึงค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่า สองพัน บวกค่า
อืม
เข้าไปอีก
ค่ะ
นะครับนะค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ยมันจะเยอะ
ค่ะ
นะ แล้วเวลาออกมาโอเคแม้ว่าจะรอดนะครับเป็นหัดแมวเป็นไข้หวัดใหญ่แมว
อืม
ครับ โอเคแสดงว่าแมวตัวนั้นเขาเก่ง
อืม
นะครับแล้วก็โอเคแต่ไตเนี่ยมันเสีย
ค่ะ
อย่างที่อย่างที่หมอเล่าให้ฟังว่าไตมันไม่ได้เสียทีเดียวทั้งลูก
อืม
นะครับมันอาจจะเสียทีหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับป่วยครั้งต่อไปเสียเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ป่วยครั้งต่อ
อืม
เพิ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆป่วยสิบครั้งมันก็ตายแล้ว
อืม ทนไม่ไหว
นะครับ อ่าเพราะเพราะฉะนั้นอ่าเราต้องเราต้องอ่าช่วยกันดูแลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่สัตว์ป่วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้ทำลายไตอย่างเดียวมันทำลายตับ
อืม
ทำลายตับอ่อน
ค่ะ
ครับนะแล้วก็รวมทั้งพอเวลาตับอ่อนถูกทำลายเนี่ยเบาหวานมันก็จะเกิดอะไรต่างๆก็จะเกิดตาม
อืม นี่รักษาหลายโรคเลย
เป็น ใช่มันเป็นเรื่องของการรักษาหลายโรค
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นโอเคหมอเลยย้ำว่า ถ้าป่วย รีบรักษา
อืม
นะครับเวลา ถ้าไม่มีเงินนะครับ
ค่ะ
คุยกับหมอ
อืม
นะครับแมวสมมติว่ามันไม่กินอาหารสองวัน นะครับ
อืม
ต้องเข้าใจคำว่ากินอาหารได้เนี่ยก็คืออย่างที่หมอหมอเคยเล่าให้ฟัง คนคนหนึ่งคนกินอาหารวันละสามมื้อมื้อละหนึ่งจาน แต่ถ้าคนคนนั้นกินอาหารสามมื้อเหมือนกันแต่มื้อละหนึ่งช้อน
อืม
นั่นกินไม่ได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะหมาแมวเหมือนกันกินนิดเดียวเนี่ยนะครับแล้วมันไปนอนแอบนอนไม่กิน
ค่ะ อื
น้ำ
ม ๆ
นั่นคือกินไม่ได้
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเล็กน้อยนะครับสมมติว่ามันมันมันเริ่มไม่กินหนึ่งวันจริงๆแล้ว
อืม
การที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับมันเริ่มไม่กินหนึ่งวันเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเทียบกับในคนแล้วเนี่ยก็คือมันป่วยมาอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์
อืม ป่วยมานานแล้ว
อ่าก็คือมันไม่ไหวแล้วมันก็หยุดกิน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสัตว์นะครับมันกินเพื่ออยู่รอด
ค่ะ อืม
มันกินเพื่ออยู่แต่ถ้าถ้ามันไม่กินเมื่อไหร่นะก็คือมันแย่
ค่ะ อืม
นะครับแล้วยังไม่รีบเอาไปหาหมออีกหรือไม่ไปปรึกษาหมอ
อืม ค่ะ
นะครับ หมออาจจะจัดยามาช่วยก่อน และ
อืม
วิธีว่าโอเคต้องป้อนนะมันนะต้องเอา
อืม
สัตว์ป่วยไปป้อนมันนะ
อือ ๆ
ฟื้นตัวได้
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าไม่รีบไปปรึกษาหมอ
ค่ะ
นะครับมันตายเกิดขึ้นนะครับ
อืม
บางตัวโอเคโชคดีหายได้
ค่ะ
แต่
อืม
เอโดยระยะยาวแล้วเนี่ยนะครับแทนที่มันจะตายตามอายุไขของเขาที่ควรจะเป็น
อืม
นะครับก็คือแมวเนี่ยอย่างน้อยสิบสองปีขึ้นไปอ่ะ
อืม
ครับสุนัขพันธุ์เล็กก็สิบห้าปีขึ้นไป
ค่ะ
นะ
อืม
เลี้ยงได้ไหม นะครับเพราะเพราะฉะนั้นอายุพวกนี้มันก็จะสั้นเข้าจริงๆแล้วอายุที่มันสั้นเข้าเนี่ยมันกลับไปชี้ ว่า
อืม
ไปมากน้อยแค่ไหน
อืม
เพราะกลุ่มใหญ่เนี่ย
ค่ะ
นะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ย ที่หมอสังเกตมาตลอดเนี่ยก็คือมันตายเพราะว่าไตมัน
อืม
ไม่ทำ
ค่ะ
นะครับมันเลยเกิดของเสียเยอะเกินไปแล้วมันก็เลยตายนะครับ
อืม คุณหมอคะ จริง ๆ แล้วเนี่ย คนที่เลี้ยงแมวหรือว่าสุนัขอย่างใกล้ชิดเนี่ย เวลามันกินน้อย หรือว่าไม่กิน หรือว่ามันมีอะไรผิดปกติเนี่ย เชื่อว่าคน เอ่อ ที่เป็นเจ้าของเนี่ยต้องสังเกตได้จริงไหมคะ?
ถูกต้องนะครับ
อืม ต้องสังเกตได้
แล้ว เห็นแต่แต่แต่หลายคนเขาเขาเขามอง
อือ
ไม่รู้นะหมอความรู้สึกว่าเขามองสัตว์เป็นตุ๊กตาไม่ต้องกินก็ได้
อ้าว
หมอหมอถึงย้ำบอกว่า
<chuckles> ค่ะ
สัตว์เลี้ยงไม่ใช่ตุ๊กตา
อืม
มันต้องกิน
อืม
นะครับอ่าเพราะเพราะว่าถ้าไม่กินเข้าไปเนี่ยมันจะมันจะยิ่งทรุดลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขนาดอ่าหมาแมวที่ป่วยด้วยพวกไม่ว่าจะเป็นอ่าไข้หวัดใหญ่หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เจ้าของดูแลเรื่องการกินให้ดีเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ให้กินน้ำกินอาหารให้ดีป้อนเขา
ค่ะ
บางทีอาจจะไม่ต้องหาหมอด้วยซ้ำนะครับ
อืม อืม
เพราะถ้าเขาแข็งแรงขึ้นแต่ว่าปัญหาของพวกนี้เนี่ยก็คืออ่าส่วนใหญ่เนี่ยวัคซีนฉีดไม่ครบ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วติดเชื้อเข้าไปปั๊บเนี่ยก็
ค่ะ อืม
ยังก็ยังไม่ไม่อยากป้อนน้ำป้อนอาหารเขา
อืม
ไปซื้อยามาให้มันกินเนี่ยหรือไม่นั้นไปไปซื้อพาราให้มันกินอย่างเงี้ย
ว้าย <chuckles>
ก็ตาย
ค่ะ
ครับนะเพราะเพราะฉะนั้นทำให้มันถูกต้องนะครับ
อืม นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะด้วยนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน
ครับ
มาที่คำถามบ้างนะคะ เดี๋ยวเวลาหมด คุณกิ่งค่ะบอกว่าแมวเพศเมียน้ำหนักนะคะ ประมาณ สี่ กิโล อายุ สอง ปีค่ะคุณหมอ เขาบอกว่าถามว่าเราควรกินน้ำปริมาณเท่าไหร่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดนิ่วค่ะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่า หนึ่งกิโลนะครับน้ำหนักแมวน้ำหนักตัว
อืม
กิโลเนี่ยต้องกินน้ำอย่างน้อยวันหนึ่งประมาณ
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบ ซีซี
อืม
ครับเพราะฉะนั้นก็คูณเข้าไป
อ๋อ อันนี้ก็ หกสิบ ใช่ไหมคะ
อากาศร้อนคือสี่สิบซีซีต่อกิโลสี่สิบ
อืม
ร้อยหกสิบซีซี
อืม
นะครับว่าเราป้อนมันไม่ไหวหรอก
อืม
หรือว่าโอเคถ้าอากาศเย็นมันก็ต้องการประมาณสามสิบซีซี
ค่ะ
ต่อกิโล
อืมอ๋อ
ก็ คูณเข้าไป
ค่ะ
นะครับนะ อ่าก็ประมาณสามอย่างน้อยเก้าสิบ เก้าสิบซีซีที่มันต้องกินเข้าไป นะครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย อ่าเราดูจากน้ำหนักตัวเขาแล้วก็ดูจากเอาตัวเลขสามสิบถึงสี่สิบซีซีต่อกิโลเนี่ยคูณเข้า
อืม อือฮึ
แต่แต่ว่า เราอย่าไปสนใจตรงจุดนั้นเราไปสนใจว่า ทำยังไงให้มันกินน้ำที่เราตั้งไว้
อืม
นะครับแมวเนี่ยชอบกินน้ำสะอาด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นบางคนเลี้ยงแมวเดี๋ยวบางทีอ่ามันมีขนของเขาหล่นลงไป
อ๋อ
หรือไม่นั้นก็คือตั้งน้ำจนกระทั่ง
ค่ะ
ชามเขลอะเลย
อืม
ไม่ได้ดูแลไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้คอยดูแลน้ำแล้วก็เอาน้ำ
อืม
ให้เขาเขาทุกวัน
ค่ะ
นะครับถ้าเราดูแลเอาน้ำใหม่มาเติมให้เขาทุกวันล้างชามให้สะอาด
อืม
นะครับหมอว่าปัญหาอ่าไม่ต้องไปสังเกตหรอกว่ามันจะกินสิ
<chuckles>
ก็จะกินแต่ถ้าเราเปลี่ยนทุกวันเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเคน้ำมันลดลงไปเอ้า
อืม ค่ะ อืมแล้วก็เห็นแล้วมันกินแล้ว
เหลือ เปลี่ยนล้างเปลี่ยน
อืม ค่ะ แต่ว่าความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับแมวใช่ไหมคะ ใครที่เลี้ยงแมว
เพราะเพราะ
อืม
มันอ่าเซนซิทีฟกับรส
อืม
กลิ่น
ค่ะ
ถ้ามันรู้สึกว่าน้ำไม่สะอาดมันก็ไม่กินนะครับ
อา <chuckles> อา ก็เปลี่ยนน้ำบ่อย ๆ เปลี่ยนทุกวันได้ยิ่งดีนะคะคุณหมอ
ครับแล้วก็ชามอาหารเปลี่ยนให้ดีๆเพราะว่าบางคน ตักอาหารลงไปตักอาหารลงไปไปดูชามอาหารเคลอะไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ อื ม ๆ นะคะ
แล้วก็ดูแลอาหารให้ดีนะครับ
ค่ะ ถัดมาคุณพิมพาค่ะ ถามว่าผักที่ให้แมวกินนะคะ ควรเป็นผักชนิดใดคะคุณหมอ คือเขาบอกว่า เอ่อ เขากลัวว่าให้กินแล้วจะมีผลข้างเคียงนะคะ กับแมวที่เลี้ยงไว้ มันมีข้อห้ามด้วยเหรอคะคุณหมอผัก
ไม่มีเลยครับ
อ๋อ ผักอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ผักอะไรก็ได้ถ้ามันยอมกิน
อืม แล้วมันจริง ๆ มันต้องกินผักไหมคะคุณหมอ
อ่าก็อย่างที่หมอเคยเล่าให้ฟังว่าอย่างพวกเสือที่อยู่ในป่าเนี่ย มันกินกินพืช
ค่ะ
ก็
อืม
เวลามันล่ากวางหรือล่ากระต่ายมันก็กิน ตรงลำไส้ของพวกนี้เนี่ยมันก็คือได้รับพวก พวกผักพวกหญ้าอะไรกินเข้าไป
ค่ะ
นะหรือว่าแม้แต่ในเขาดินเองเนี่ยเสือที่หมอเคยเล่าให้ฟังว่าหมอเอาตะไคร้ นะครับไป
อืม
เคี้ยวไอ้ไอ้ยอดตะไคร้กิน
ค่ะ
นะครับแล้วบางทีหญ้าที่เราปลูกไว้ในในในที่ที่ที่เขาอยู่เนี่ยนะครับมันก็หญ้ากินของเขา
ค่ะ อา
นะครับนะก็คือมันไม่ได้กินเยอะนะครับมันกินนิดนิดหน่อยหน่อย
ค่ะ
นะ
อืม
โอเคจริงๆแล้ว ปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ต้องไปหาหาผักอะไรต่างๆให้มันกินเอาอาหารเม็ดให้มันกินอะไรในนั้นเขาผสม
อ๋อ
ไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ <chuckles> โอเค
ครับ
นะคะ แต่
จริงๆแล้วมันมีแมวเบาหวานเนี่ยซึ่งมัน
ค่ะ เออ
ดูแลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาสามารถมันไม่มีอาหารสำหรับพวกเบาหวานโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ
หมอก็แนะนำว่าโอเคจำเป็นต้องไปเอาเอาเนยนะครับเนยที่ทำจากนมวัวจริงๆนะครับที่มาการีน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับเนยแล้วก็เป็นเป็นเนยจืดนะ
อืม
กับพวกผักขม
อืม
นี่ต้องชิมดูด้วย
อือฮึ
พอ ชิมดู
ค่ะ
ว่ามันมันขมไหมหรือว่ามีรสแปลกไหมนะครับเอาเนยมามาผัดนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เคอ่าไม่ต้องเติมอะไรเลย
อืม
นะครับเอามาให้เขากิน
ค่ะ
นะครับอาจจะใส่หมูสับเล็กน้อยหรือปลาเล็กน้อย
อืม
ครับให้เขาเพราะว่าต้องควบคุมน้ำหนักนะครับ
อืม ค่ะ
จากจากประสบการณ์ของหมอที่หมอเห็นที่หมอเจอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แมวพวกนั้นชอบชอบมาก
อ๋อ
เอาไอ้เนยผัดกับผักขมนะครับเพราะผัก
ค่ะ
ผัดและเละ
อา
นะครับ บางวันเขาก็ใส่หมูสับบางวันก็ใส่
อืม
เป็นปลา
ค่ะ
สับปนลงไป
อืม
แมวกินมันก็เลยควบคุมน้ำตาลได้นะครับ
อืม คือตัวเนยเนี่ยนะคะ อันเนี้ยไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ แมวมันกินได้เลย
อย่าเอาเนยเค็ม
อ๋อ เนยจืด
เนย
อา
เนยจืดสีขาว
อา
เนยทั่วไปจะเป็นสีเหลืองนะครับ
อืม อา ระวังด้วย ข้อควรระวัง
ครับ
ในการเลือกใช้นะคะ ก่อนจะหมดเวลาค่ะนะคะ คุณวินถามมาว่าอยากจะเลี้ยงแมวกับหมาเนี่ยนะคะ ด้วยกันค่ะคุณหมอ ถามว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะคุณหมอคะ
ก็คือแมวกับหมาเนี่ยถ้าจะถ้าจะเลี้ยงไว้ด้วยกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมันจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะให้มันอยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็ก
อืม
นะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าโอเคเอออยากจะเอ่ออะไรนะพอเอามาปั๊บให้เขาอยู่ด้วยกันเลยเนี่ย
อา <chuckles> ยังไม่ชิน
ตีกัน
ยังไม่ชิน ค่ะ
มันมันจะตีกันนะครับนะเพราะเพราะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเลี้ยงเราก็ต้องระวังหรือว่าโอเคบางบ้านเราก็ต้องเลือก
ค่ะ อืม
ภาพไหม
ค่ะ
แล้วแมวที่มาใหม่เออมันมันเป็นแมวแมวขี้กลัวแมวขี้ตกใจหรือเปล่า
อืม อืมค่ะ
นะครับแล้วต้องมีกรง
ค่ะ
เอาแมวใส่แล้วให้หมาเดินรอบ
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็จากนั้นเอาหมาใส่กรงแมวเดินรอบ
อ๋อ ค่ะ
โอเคถ้ามันไม่ขู่กันก็ลองเวลาเราก็อยู่บ้านมาปล่อยให้มันออกมาเดินด้วยกันที่
อืม อืม ค่ะ
ไหนนะครับ
อืม
ถ้าได้โอเคมันก็หยุดได้
อ๋อ
จริงๆแล้วหมอเห็นในวิดีโอคลิปเนี่ยมีเยอะแยะเลยหมากับแมวมันมันมันเขาเลี้ยงเลี้ยงกัน
อืม อยู่ด้วยกัน อา
นะเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ วิธีโดยหลักการก็คืออย่าอย่างที่บอกว่าหากรงมาแล้วก็
ค่ะ
ให้เขาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ไม่กันอ่าเขาเล่นด้วยกันได้นะครับถ้าเขาเล่นด้วยกันได้ไม่เล่นด้วยกันแรง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าแมวเราต้องคอยตัดไอ้เล็บเขาเขา
อืม
แหลม
อ๋อ อา อันตรายนะ เดี๋ยวไปข่วนหน้ากัน ใช่ไหมคะ
ไปข่วนถูกไปเข้าตาเขานะครับ
โอ้อันตรายติดเชื้ออีกนะคะ อย่างงี้ควรเลี้ยงตั้งแต่เล็ก ๆ ไหมคะ ทั้งหมาและแมวเนี่ยค่ะ
ถ้าเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆได้อะดี
ดีใช่ไหมคะอืม
นะครับ โตแล้วมันมันจะต้องควบคุม
อืมอืม
พฤติกรรม นะครับว่าเองจนกระทั่งแน่ใจว่าโอเคทั้งหมาทั้งแมวเรานะครับมันอยู่ด้วยกันได้จริงๆแต่ว่าอย่างที่หมอก็คือเราต้องดูดูหมาเราก่อน
ค่ะ อืม
ว่ามันเป็นหมาสุภาพไหม
อืม
นะครับ
ลักษณะนิสัยด้วยนะคะ
แล้วก็เลือกแมวเรามานะครับโอเคมันเป็นแมวที่ไม่ขี้ตกใจแล้วก็
ค่ะ อืม
ใส่กรงแล้วให้มันให้มันมองหน้ากันให้มัน
อืม
เลี้ยงด้วยกัน
<chuckles> ทำความรู้จักกันก่อน อะฮะ
ได้ถูก ครับ
อืม นะคะ ให้มันค่อย ๆ เรียนรู้กันไป แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะอา
ครับ
ได้ค่ะ ก็ลักษณะของการเตรียมตัวก็มีเท่านี้นะคะคุณหมอ งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยถามกันต่อไปค่ะ เวลาหมดอีกแล้วค่ะคุณหมอคะ นะคะ คำถามที่เหลือเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะคุณหมอคะ
ครับ
ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ ก็พรุ่งนี้ถามต่อค่ะ เวลาหมดนะคะ ลาไปพร้อมคุณหมอเลยนะคะ กลับมาใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
F M ninety-one Trafficpro.